มันระลึกถึงความตายอยู่เรื่อยๆว่าชีวิตของเรานี้ไม่แน่นอน การดำรงชีพเป็นของที่ยากพระพุทธเจ้าบอก ดังนั้นเราต้องคิดอยู่เรื่อยๆว่าชีวิตของเรานี้เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย มันอาจจะขาดเมื่อไหร่ก็ได้เส้นด้ายมันเส้นบางๆมีอะไรไปกระทบมันหน่อยมันก็อาจจะขาดได้ ชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้นมันจะตายได้อย่างง่ายดายโดยไม่รู้สึกตัว คนที่ไม่คิดว่าจะตายอยู่ก็ตายไปก็มีเยอะแยะ ให้ดูความตายของผู้อื่นมาเป็นบทเรียนสอนเราไม่ให้ประมาท แล้วเราจะได้ มีความขยันที่จะ ปฏิบัติธรรมให้มากก่อนที่เราจะตายไป